อยู่กับผมนูเมลเอ็มมา วันนี้เราอยู่กับ Blox Fruits กันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปกันแบบเร็วๆอีกนะทุกคน ก็ยังไงฝากกดถูกใจแล้วก็กด sub ให้ด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมากเลยครับผม วิธีหา Fighting Style ใหม่นะครับ หรือว่า Sanguine Art นะ ไม่รู้ว่าเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะครับ หรือว่าหมัดแวมไพร์บางคนก็เรียกหมัดกูลนะครับ ถ้าใครรู้ว่ามันคือหมัดอะไรก็พิมพ์บอกด้วยนะครับผมโอเค อย่างแรกคุณจะต้องมีหัวใจเลวทานเป็นจำนวน หนึ่ง ชิ้นนะครับ วิธีหานั่นคือต้องล่าด้วยเรือครับเลวทาน หรือถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เรือเพื่อนในการล่าก็ได้ จากนั้นที่ยิงด้านหน้าหน้าเรือให้ยิงหัวใจและลากกลับมาที่จุดสีเขียวนะครับผม หรือว่าเกาะทิกิเอาโพสนั่นเองที่โลก สาม นะ ต่อไปนะครับนั่นคือ Demonic Whip จำนวน ยี่สิบ ชิ้นนะครับ อยู่ที่เกาะโครงกระดูกหรือว่าบอสเคียวนั่นเอง ให้ตีเจ้าตัว Demonic Soul นะที่โลก สาม นะทุกคน และชิ้นส่วนที่ สี่ นะครับนั่นคือ Vampire Fang เหมือนเดิมครับ ยี่สิบ ชิ้น จะอยู่ตรงข้ามเกาะซอมบี้นะครับหรือว่าเกาะแวมไพร์ที่โลก สองและเจ้าตัวนี้ได้ง่ายอยู่นะ โอเค และชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับนั่นคือ Dark Fragment นะครับเป็นจำนวน สอง ชิ้น ได้จากการตีหนวดดำที่โลก สอง นะครับและวิธีหาที่เสกหนวดดำนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน สอง วิธีนั่นก็คือการตีเจ้าทะเลนะจะมีโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมก็ตีอยู่หลายรอบนะครับกว่ามันจะ drop ให้นะและวิธีต่อไปครับวิธีที่สองนั่นก็คือ on serve เป็นเวลา สี่ ชั่วโมง และเก็บกล่องจนกว่าจะเจอนะครับอันนี้คือการันตีแน่นอนนะและส่วนสุดท้ายครับใช้เงิน ห้า ล้านเบลีและ ห้าพัน fragment นะครับหรือเงินม่วงนั่นเองก็ประมาณนี้ครับง่ายมากๆเลยนะยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับก็จะขอบคุณมากเลยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม